ศิลปะกรีก ผลงานศิลปกรรมของกรีกมีรูปแบบเป็นธรรมชาติ ให้ความรู้สึกถึงการเคลื่อนไหว ดูมีชีวิตชีวา แสดงให้เห็นถึงอุดมคติที่พยายามให้สอดคล้องกับความงาม ความกลมกลืน และเกณฑ์ของธรรมชาติ ศิลปินชาวกรีกจึงสร้างสรรค์รูปเทพเจ้าต่างๆ ให้มีลักษณะเหมือนมนุษย์ ด้านงานสถาปัตยกรรม มีชื่อเสียงด้านความงาม และมีสัดส่วนที่สง่างาม ส่วนใหญ่เป็นวิหาร งานสถาปัตยกรรมของกรีกแบ่งตามลักษณะหัวเสาเป็นสามแบบคือ หัวเสาแบบดอริก หัวเสาแบบไอโอนิก หัวเสาแบบคอรินเทียน ด้านงานประติมากรรม ถ่ายทอดผลงานแบบเหมือนจริง จัดวางท่าทางในอิริยาบถต่างๆ และมีการเน้นให้เห็นกล้ามเนื้ออย่างถูกต้องชัดเจนในงานประติมากรรมรูปเปลือย ส่วนรูปที่สวมเสื้อผ้าก็จะเน้นความบางและริ้วผ้า ซึ่งสามารถมองเข้าไปเห็นสัดส่วนที่แท้จริงภายในได้ งานจิตรกรรมส่วนใหญ่มีลักษณะสองมิติ ซึ่งปรากฏบนภาชนะเครื่องใช้ต่างๆ ที่ทำจากเครื่องปั้นดินเผา เป็นการตัดทอนรูปร่างจนใกล้เคียงกับรูปเรขาคณิต มีความเรียบง่าย ในช่วงแรกๆ มักเป็นภาพสัตว์ขนาดใหญ่ แต่ต่อมาได้มีการวาดภาพคนขนาดใหญ่ลงไป นิยมใช้สีน้ำตาลอมแดงหรือสีขาว นอกจากนี้ ศิลปินชาวกรีกได้ค้นพบเทคนิคในการสร้างสรรค์งานจิตรกรรมแบบใหม่ โดยการนำหินสีหรือกระเบื้องมาประดับเป็นรูปภาพบนฝาผนังขนาดใหญ่ งานลักษณะนี้เรียกว่าโมเสก ศิลปะโรมัน โรมันรับอิทธิพลและรูปแบบทางศิลปกรรมมาจากกรีก แต่การสร้างงานศิลปกรรมของโรมันกลับมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างไปจากกรีก คือ โรมันจะเน้นประโยชน์ใช้สอย ความโอ่อ่า และแข็งแรงถาวรเป็นสำคัญ ด้านงานสถาปัตยกรรม เน้นความใหญ่โต มีความมั่นคงแข็งแรง มีการพัฒนาเทคนิคในการออกแบบสถาปัตยกรรมของกรีกเป็นประตูโค้ง และเปลี่ยนหลังคาแบบจั่วเป็นแบบโดม ซึ่งต่อมากลายเป็นแบบอย่างในงานสถาปัตยกรรมยุโรปสมัยกลาง นิยมสร้างอาคารต่างๆ เพื่อสนองความต้องการของรัฐและประโยชน์ใช้สอยของสาธารณชนเป็นสำคัญ ด้านงานประติมากรรม ได้รับอิทธิพลและรูปแบบมาจากศิลปกรรมของกรีก แต่นำมาพัฒนาต่อโดยเน้นความสมจริงตามธรรมชาติ นิยมนำประติมากรรมแบบรูปเหมือนไปประดับอาคารและอนุสาวรีย์ต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นรูปของจักรพรรดิ งานจิตรกรรม แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการวาดภาพที่ให้ความรู้สึกตื้นลึกภายในภาพ โดยการเขียนภาพแบบทัศนมิติ Perspective และการเขียนภาพแบบตานกมอง Bird Eye View มีการใช้แสงเงาและหลักกายวิภาคของมนุษย์มาใช้ได้อย่างถูกต้อง นิยมเขียนด้วยสีฝุ่นผสมกับกาวน้ำปูน และสีขี้ผึ้งร้อน